พอพอพอไม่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 เร็วเร็วเร็วแล้วไปดูว่าใครจะชนะครับทุกคนไปแล้วโอ้โอ้คันนี้เบรกโอ้ตกไปแล้วเอาไปจอดไปจอดไปจอดเมฆเมฆเมฆเบาเบา โอ้โหมอเตอร์ครอสขี่ผ่านไปแล้วนะครับทุกคน อืม อ๋อนี่รถมันเป็นแบบนี้เนาะทุกคนนี่เขากำลังขี่กันอยู่นี่โอ้โห เด็กวัยรุ่นกำลังขี่รถกันอยู่เลย เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าน้องฟาเรนว่ากี่บาทนะที่นี่เนาะ เราจะเหมือนกับนราธิวาสหรือเปล่าเนาะ
Okay.
ใช่ที่วัดโคตรแพงเลย ใช่ไหม
เรามาดูที่นี่กี่บาทโอเค
Okay.
ไปเราไปดูกันดีกว่าน้องจะเอาแบบไหนน้องจะเอาแบบไหนขี่มอไซค์เหรอ ขี่ได้มอไซค์ลูกขี่ไม่เป็นล้มลูกขี่มอไซค์ มอไซค์ถ้าไม่เคยขี่มันล้มลูก
นี่แบบสามล้อ
อ่าแบบสามล้อนี่ขี่ได้
ได้เอาว่า
เร็วเร็วไหมครับเร็วไหมอันนี้
นี่เดี๋ยวเราจะทำไม่ทัน
อ๋อ น้องฟาเรจะเอาเป็นแบบไหนมอไซค์หรือแบบไหนลูก มอไซค์แบบนี้นะ แบบนี้ขี่ขี่เป็นเหรอลูกวันเนี้ย
Okay.
ไม่ดื้อ
ลูกขับจักรยานเป็นยัง
เป็นเป็นขับจักรยานเป็นครับ
ขับไม่จักรยาน
จักรยานชับแล้ว
เอาลองขี่ได้
ลองอ่ะลองขี่ดูก่อนลองขี่ดูก่อนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกะ
ลองขี่ได้ แต่ลูกต้องมั่นใจก่อนนะถ้าลูกยังไม่มั่นใจล็อกเล็กล็อกเล็กไม่ต้องขี่ลมเลยมันเจ็บถ้าลูกมั่นใจว่าลูกจะขี่ผ้าได้ลูกก็ขี่เลย พอถ้าเกิดลูกขับรถทิพย์ไปแล้วลูกขับได้ แต่ลูกต้องมั่นใจก่อน
มัน มันบิดเร็วไหมครับมันไม่เร็วฮะ
เร็วก็หกสิบเลยนะคะค่ะ
อ๋อเร็วเหรอ โอ้
เร็วเหมือนมอเตอร์ไซค์หกสิบเลยถ้าบิดหมดมือก็หกสิบเลย
บิดไหมบิดไหมก็เร็ว
แต่ไปบิดช้าๆก็ไปช้านั่นแหละแต่ว่าเด็กว่าตกใจแล้วทีนี้
อ่านั่นกูบิดเนาะนั่นนะ
มันซึกมืออะ
ถ้าแบบนี้ดีวะลูก
ลูกจะลองขี่แบบนี้ก่อนไหม
ลองขี่แบบนี้ก่อนไหม
ผมไม่เคยลองที่แบบนี้
ที่หน่อยลองขี่แบบนี้อ่ะลองลองลองไปนั่งก้มก่อนเอา
อ้าวโอเคโอเคโอเคอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้น้องให้น้องลองไปนั่งก้มก่อนเอา อีกขี่แบบไหนตัวลง
ขี่ไหม ขี่ไหมเดี๋ยวขี่ป้าลองจับให้เอาไหม
อ่า
ลองจับถ่ายให้เอาไหม
โอเคเอาลองดูลองดูเดี๋ยวน้องฟาเรียเขาอยากจะลองขี่แบบนี้นะครับทุกคนซึ่งเป็นมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ครอสนะครับ
ป้าก็จะไปหนูไหม
นี่ป้าถ่ายคลิปไม่ให้เดี๋ยวป้าก็จะไม่ให้หรอก
Okay.
เอาลูกเล่ก่อนนะนี่เละน้ำไม่ก็ได้นะเอาลูกค่อยๆไม่ต้องกลับเล็กค่อยๆเอา เอาบิดค่อยๆบิดค่อยๆลูกไม่ต้องตั้งท้าก่อนวางท้าไปก่อนอ่าบิดไปเลยบิดค่อยๆลูกพาได้ไหมพาได้ไหม
มันเอียดลูกแล้วลูก เอากันลงก่อนเอาไปเลย
คิดว่าพาได้ไหมลูกต้องรู้ตัวเองว่าพาได้ไหม
ไปได้ไหม
อ่าโอเคลูกค้าค้า
ป้าจับก่อนได้ไหม
ป้าป้าจำไม่ได้เลยป้ามาทำวิดีโอฮะเดี๋ยวทักแค่เดี๋ยวที่โอเคเบาๆอย่าเดี๋ยวเบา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 ห้าอย่าคุบเมฆวันนั้นห้าไม่ได้ อ่าไม่ได้เลยไม่ได้เลย
มันชี้เร็วป้าจับให้ก่อนป้าจับให้ก่อนป้าจับ
มันมันมันจำมันไม่ได้เลยลูก
ป้าจับให้ก่อน
อ่ะ อ่าตอนนี้น้องไฟจะลองขี่ดูอ่ะอ่าน้องไฟลองขี่ดูอ่ะ พอเอาบิดกันหนึ่งบิดกันหนึ่งเอาบิด
อ๋อ
บิดกันหนึ่งเลยดิ อ่าเบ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 า อ่าได้ไหม
ได้
อ่าวิทย์วันนี้บ่ตั้งตีนเลยตั้งตีน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยก่อนค่ะ ไม่เอา
มันขี่ไม่ได้ลูก อันตรายลูกมันอันตรายลูก
หนูก็จับหนูก็ตั้งตีนก่อนได้ไหม
อืมเอาเลยที่เอาเฮ้ยเบาๆนะอย่ากูบินนะอย่ากูบินอย่าอย่าตีนคำอย่าตีนคำอย่าตีนคำมันน้ำมันนะป้าว่าไปเคปนูวะนะ
Okay.
ฮะ
ป้าว่าไปเคปนูวะนะ
อันไหน
ปนูแบบที่น้องโอเคนูแบบนู้ แบบโกคาร์ดดีวะนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงข้อข้อฟุตข้อฟุตก่อนข้อฟุตก่อน
เชื่อป้า เดี๋ยวทุกคน
Okay.
ปะเลขเลข
เดี๋ยว อ่าจะลองดูเบาๆนะเบาๆนะ น้องฟาเรอยากจะลองฝึกครับทุกคน
Okay.
ป้าว่าแบบนู้นเคร้อยวะนู่นเลยหนูนู่
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
อย่าบินมาอย่าบินมา พี่เบาๆ พอพอพอไม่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 เอาเร็วเร็วเอาเร็วแล้วไป เอาเร็วแล้วไปเบาๆ
เอาเอาไปตั้งในมังคุดที่บ้านมันเลย
อ่า อ่าได้ได้ บายเดี๋ยวไปเปลี่ยนเนาะเปลี่ยนเปลี่ยนไป ดีดีดี บาย ไม่เอาไม่เอาแบบนี้ครับเอาไปจอดไปจอดไปจอดเดี๋ยวเมฆเมฆเมฆเบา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  เบาคันแรงเลยแค่เบาคันแรงก็พอเลยหรอก โอ้ตอนนี้น้องฟาเรียนะครับทุกคน คนต่อเหรอเงียบเดรอมเงียบเดรอม
Okay.
เชิญเชิญ
อ่าขี่มาเลยน้องขี่มาที่ร่มเลยลูกมาขี่มาที่ร่มเลยมาอ่า โอเคขี่มาเลยขี่มาเลย อ้าวนี่แข่งกันเหรออ้าวเดี๋ยวเราออกก่อนออกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ก่อนอยู่ก่อนแข่งกัน โอเคครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเด็กสามคนนี้แข่งกันนะครับใครจะเป็นผู้ชนะนะครับ
Okay.
อ้าว เริ่มนะซอ ดัว ติโก้ไปเลย
Let's go.
ดูว่าใครจะชนะครับทุกคนไปแล้วโอ้โอ้คันนี้เบรกโอ้ตกไปแล้วคู่นู้นกันคู่ขี้อยู่คู่ขี้ครับโอ้โหไปแล้ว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 ไปไหนแล้วเอ้ยเอ้ย <laughs> สูสีมากเลยครับรถ โอ้ยเร็วกันมาเร็วกันมาเร็วเร็วถึงที่ก่อนเร็วเร็วใครถึงที่ที่เดิมก่อนเร็ว เร็วเร็วใครถึงที่เดิมก่อนชนะเร็ว
Okay.
ค่ะ โอเค ไม่โอ้ตอนนี้น้องฟาเรียก็เริ่มซิ่งแล้วกับเพื่อนแล้วเนี่ยโอ้โหขี่ไปแล้วนะครับทุกคน น้องฟาเรียขี่รถมันๆนะครับทุกคนโอ้โหนี่วางมือมาเลยนะครับน้องฟาเรียโอ้โหนี่ ขี่โชว์ไปเลย โอเคบ๊ายบายก่อน โอเค เด้มอไซค์มาเลยโอ้โหตอนนี้นะครับเราเจอกับมอเตอร์ครอสนะครับทุกคนครับน้อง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 ใครน้องใคร โอ้โหมอเตอร์ครอสขี่ผ่านไปแล้วนะครับทุกคน อืม โอ้โหน้องผู้หญิงก็ขี่มอเตอร์ไซค์ได้นะครับทุกคน
เดี๋ยวเรามาดูว่าน้องก็จะขี่กับมันไซได้หรือเปล่าเดี๋ยวมานะ มาเลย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 น้องยังไม่น้องเลยกันน้อง
เอามอเตอร์ไซค์มาเลย โอ้ โอ้มอเตอร์ไซค์ขี่ได้โอ้ สุดยอดเลยมอเตอร์ไซค์ทุกคน ไม่น่าเชื่อเด็กวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์ได้นะครับเด็กตัวเล็กแค่นี้เอง ไม่รู้อยู่บ้านไหนแต่ว่า